ตอนนี้ ผม ประกอบเข้าไปซิมเมมแล้วก็ ลองเปิดเครื่องดูนะครับ นี่ชาร์จแบตแล้วนิดนึง อ่าก็ เปิดติดนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าซิมหรือ เครื่องจะ ใช้ได้ หรือเปล่า เพื่อที่จะ ให้เขาโทรมาหรือ ยังไง เผื่อเขาติดต่อมานะครับ มีรหัสหน้าจอ แต่ เราคงปลดไม่ได้เพราะไม่รู้ครับ ห้าหกตัว ก็ น่าจะรอเขาโทรเข้ามา ถ้าเขาไม่โทรเข้ามาแล้วก็ มีวิธีเดียวต้องเอาซิมเขา มาใส่ในเครื่องเราแล้วก็โทร กลับไปหา เอ่อเพื่อนหรือคนที่รู้จักในซิม ว่าโทรศัพท์อยู่กับเรา เราต้องการจะคืนนะ เราเก็บได้ ครับประมาณนี้จะ รอดู มีเมสเซจนะฮะแต่เราคือเราปลดล็อกไม่ได้อะ เนี่ยมัน จับอะไรก็มีแต่รหัสผ่าน นะครับ อืมเดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอเขาโทรเข้ามาอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวรอก่อนสักครู่นะครับ ไม่ได้ครับ อ่าเดี๋ยวหยุดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเขาเผื่อเขาโทรเข้ามาสักครู่ ถ้าเขาไม่โทรเข้ามาก็ ค่อยว่ากันก็จะเอาแกะซิมแล้วก็ มาใส่เครื่องผมโทรครับผม โอเคนะครับ